สวัสดีครับพวกเรา MODERNDOG นะครับ วันนี้พวกเราก็มีข่าวคราวมาแจ้งให้กับแฟนเพลงทุกท่านทราบนะครับสำหรับคอนเสิร์ต Amado Presents The Very Normal of Modern Dog นะครับที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่กำลังเกิดขึ้นแพร่ระบาดในบ้านเรานะครับ ก็พวกเราตัดสินใจที่จะเลื่อนคอนเสิร์ตออกไปนะครับ จากเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 5 6 แล้วก็ 19 20 นะครับ ทั้ง 4 รอบเนี่ยก็จะเลื่อนไปเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับ ในวันที่ 9 10 แล้วก็ 23 24 กรกฎาคมนะครับ
ครับแล้วพวกเราก็ขอขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับ
ก็เก็บบัตรไว้นะครับ เก็บบัตรไว้เอาไปใช้ คราวหน้าได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วก็เจอพวกเราครับ
ไม่รู้จะเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่ได้รักกันแล้วฉันจะคู่กับใคร ขอบคุณครับ